มาค่ะวันนี้นะคะ เราเข้าไร่มาเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ตัวนี้จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองนอกห่อนะคะ ผิวจะไม่ค่อยสวยเหมือนตอนห่อนะ นี่ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้นอกห่อเราต้องเก็บแล้วก็ไปบ่ม แล้วพอบ่มมันจะเป็นสีทองกินกับข้าวเหนียวมะม่วงมันก็จะหวานกำลังดีเลยแหละนี่ ปิดก่อนดิ อันนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนอกห่อที่ว่าแก่จัดเลยนะคะ ตัวมะม่วงก็จะประมาณลูกใหญ่แล้วก็กลม มันแก่จัดมันก็จะเนี่ยแก่จัดเต็มที่เลยมาถึงจะลูกใหญ่แบบนี้นะ มันจะไม่สามารถส่งออกนอกได้นะคะ เพราะว่ามะม่วงตัวนี้มันจะแก่จัดมากเกิน ส่วนมะม่วงนะคะ มะม่วงที่ว่าส่งออกนอกได้ มันจะเป็นมะม่วงที่ว่า 80-90% ที่ว่าจะไม่แก่จัดเหมือนมะม่วงตัวนี้นะคะ มะม่วงแก่จัดลูกนี้นะ ถ้าเกิดนำน้องไปบ่มอ่ะ เปอร์เซ็นต์ในการหวานอ่ะจะหวานมาก เพราะว่าน้องแก่จัดแล้ว หมดเลย ตรงนี้ก็เป็นมะม่วงแก่จัดที่ว่าเราสอยจากบนต้นอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ บนต้นที่เราสอยเราก็มาอยู่ในนี้ ตะกร้านี้ก็เหมือนกันนะ ตะกร้านี้ก็แก่จัดเหมือนกันเลย น้องแก่จัดเป่งแบบนี้เหมือนกันเลยนี่ดู ส่วนลูกเล็กๆเนี้ยมันก็จะเราก็จะแยกทิ้งนะคะ เนี่ย แบบลูกเล็กเราก็จะแยกทิ้งเลย แต่ว่าผิวมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนในห่อนะ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนอกห่อ ผิวเนาะเดี๋ยวนี้ผิวแบบนี้นะคะ แต่เนี่ยแบบนี้ถือว่าแก่จัดนะ แต่ไปบ่มอ่ะมันก็เหมือนอย่างที่เราบอกเลยเมื่อกี้คือว่ามันจะเปอร์เซ็นต์มันแก่ แล้วพอไปบ่มอ่ะมันก็จะหวาน เปอร์เซ็นต์ความหวานมันจะอร่อยฝ่าเพราะมันแก่จัดแล้วนี่ ตะกร้านู้นก็เหมือนกันนู่นอยู่ตรงนู้นอีก เรายังไม่ได้เก็บขึ้นรถกันเลย เขาก่อนเนาะ ถ่ายเลย นี่ตะกร้าเนี้ยก็เหมือนกันนะ เป็นนอกห่อเหมือนกัน พอเห็นลูกเล็กเนี่ยเราใส่รวมไปก่อนพอลูกเล็กอันไหนลูกเล็กเกินเราก็จะเลือกทิ้ง ตะกร้าเนี้ยก็นอกห่อเหมือนกันค่ะ แก่จัดเหมือนกัน แต่ผิวน้องอ่ะ จะไม่สวยใช่ไหมคะ ผิวน้องอาจจะไม่สวย แต่เนื้อข้างในอ่ะเวลาเราไปบ่มแล้วมันก็จะหวานเหลืองสวยเหมือนกับอยู่ในห่อเหมือนกันเลย เพราะผิวข้างนอกมันแค่ไม่สวยอย่างเดียวแต่ข้างในอ่ะสวยเหมือนกัน นี่มาดูต้นนี้เลย เนี่ยอยู่บนต้นเลยเรายังไม่ได้สอยแต่ดูผิวดิ ผิวสวยเลยนะ อันนี้นอกห่อนะคะ ผิวยังสวยเลย ต้นนี้นะคะที่อยู่นอกห่อตรงนี้ถ้าเกิดสมมติเรามาห่อนะคะ มันจะเป็นเกรด A เพราะว่าผิวมันจะสวยแล้วก็จะเป็นเกรด A ที่ว่าราคาสูงแน่นอนเลย